ผมคิดถึงคุณจังเลยอ่ะ
เฮ้ย คุณ ไปหลบก่อน
หลบที่ไหนอ่ะ
เออ นัท นัทคะ ไหนคุณบอกว่า คุณไปทำงานที่ต่างจังหวัดไงคะ นัทคะ คุณอยู่ไหนคะเนี่ย เฮ้ย
ผมตั้งใจจะเซอร์ไพรส์คุณ แต่คุณมาเห็นซะก่อน แต่ผมอยากให้คุณใส่ชุดนี้นะ
ได้ค่ะ
ดอกไม้ครับคุณซี แต่งงานกับผมนะครับ
แต่งค่ะ
วันนี้เป็นวันที่ผมโชคดีที่สุดในโลกเลยนะรู้ไหม
ที่รักคะ ฉันว่าเราไปดื่มแชมเปญฉลองดีไหมคะ
ผมรู้ว่าคุณจะพูดแบบนี้ ผมได้เตรียมไว้แล้ว
เออที่รักคะ เออ ที่รักคะ คือฉันไม่อยากฉลองที่ห้องอะค่ะ เราไปฉลองข้างนอกกันดีไหมคะ คนอื่นจะได้เห็น เขาจะได้ยินดีกับเราสองคนไงคะ
โมเมนต์ดีๆแบบนี้ผมได้ถ่ายวิดีโอเก็บเอาไว้ ตอนที่เธอเดินเข้าห้อง ผมอยากเห็นโมเมนต์นี้ตอนที่เธอโดนเซอร์ไพรส์อ่ะมันจะเป็นยังไงเรามาดูกันนะ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณ ไม่นะคะ เออ โมเมนต์สำคัญขนาดเนี้ย ฉันว่า เราเก็บไว้ดูในงานแต่งของเราดีกว่านะคะ
เออเออเออใช่สิ เป็นความคิดที่ดีมากเลยนะ
ถ้างั้นเราไปกันเถอะค่ะ เอางี้ คุณถ่ายให้ฉันใหม่ พร้อมนะ แหวนแต่งงาน เฮ้ย นี่บอกนะ ว่าคุณจะขอฉันแต่งงานเนี่ย นะ นะคะ คุณอยู่ไหนคะ เฮ้ย แต่เดี๋ยวนะ ไม่มีแจกันบนโต๊ะข้างหัวเตียงนี่ ไงดีอะ ฮัลโหลที่รัก คือ แจกันโต๊ะข้างหัวเตียงมันหายไปไหนอะคะ
เออตอนเช้าผมไม่ระวังอ่ะเลยทำมันหล่นแตก เดี๋ยวค่อยหาซื้อใหม่นะ
ค่ะ
คุณผมว่านะเรารีบหาร้านขายแจกันในเว็บดีกว่า
ที่นี่แน่นะคุณ
แน่สิคุณเนี่ยก็ผมเห็นเขาโพสต์ขายแจกันที่เนี่ย
เอางี้ งั้นเราแยกกันหา เดี๋ยวก่อนค่ะ ฉันต้องการแจกันใบนี้
ฉันก็ต้องการเหมือนกัน
ถ้างั้น ฉันขอยืมได้ไหมคะ สักสองสามชั่วโมง
คุณ หมายถึงเช่าเหรอคะ
ฉันให้คุณสองหมื่นเลย
งั้น ฉันขอไปกับพวกคุณด้วย เพื่อเป็นความปลอดภัยของแจกันนี้ ฉันจะไปนั่งเฝ้าดู
ค่ะ โอเคนะ แหวนแต่งงาน นี่บอกนะว่าคุณจะขอฉันแต่งงานอะนะคะ นะ คุณอยู่ไหนคะ ไหนเป็นไงบ้างขอดูหน่อย เฮ้ย เหมือนเดิมเป๊ะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่รวย แม้แต่หน้า ฉันก็ยังไม่อยากจะมอง สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีลูก
ที่รัก ผมอยากแนะนำพี่สาวผมให้คุณรู้จักอ่ะ พี่สาวผมเพิ่งมาจากต่างจังหวัด พี่ของผมความจำเสื่อมจำอะไรไม่ค่อยได้หรอกครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
อืม เราเคยรู้จักกันหรือเปล่าคะ
ไม่เคยนี่คะ
อ๋อ เคยเห็นในจอโทรศัพท์ ในจอโทรศัพท์ <laughs> เคยเห็นอืม
พ่อครับ พี่ดาว คงทราบว่าพรุ่งนี้จะเป็นงานแต่งของพวกเราสองคน แต่ตอนนี้ผมอยากให้ทุกคนชมคลิปวิดีโอการขอแต่งงานของผมก่อนครับ
เอาสิลูกดีเลย
ผมคิดถึงคุณจังเลยอะ
โอ้คือ ผมผมไม่ได้ทำนะครับ คือ เขาหลอกผมมา เขาบังคับผมทำทุกอย่างเลยอ่ะ ผมไม่ได้ทำครับ
ผมจึงขอประกาศไว้ตรงนี้เลยนะครับ หลังจากนี้จะไม่มีงานแต่งเกิดขึ้น และสำหรับผู้หญิงที่ไม่รู้จักพอแบบคุณ จากนี้ ผู้หญิงคนนี้จะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับผมครับ
นะคะ ฟังฉันอธิบายก่อนนะคะ
ปล่อย พ่อครับ พี่ดาว ไปกันเถอะครับ
เอาคลิปมาจากไหนวะ แล้วทีเนี้ยจะเอาเงินไหนใช้เนี่ย โอ๊ย
โอ๊ยพี่ดึงฉันเบาๆสิ
เข้ามา คืนเงินมาเลยนะ
นี่ รองเท้ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
นี่คุณขายรองเท้าคู่ละตั้งพันห้าให้เมียผมได้ยังไงเนี่ยฮะ เมียผมมันเป็นแม่บ้าน วันๆก็อยู่แต่บ้านอ่ะ คุณดูสิเนี่ย มันเหมาะสมกับเมียผมไหม
เอ่อ คุณผู้หญิงท่านนี้ เคยมาซื้อรองเท้าร้านเราจริงๆ เห็นบอกว่าจะซื้อให้คุณแม่ใช่ไหมครับ เอ่อ ผมไม่ทราบหรอกนะครับว่าเขาเป็นแม่บ้านหรือว่าไม่ใช่แม่บ้าน ผมเป็นแค่คนขายรองเท้าอะครับ ผมไม่ใช่เจ้าหน้าที่ทะเบียนราษฎร์ เออถ้าคุณจะคืนรองเท้าได้นะครับไม่มีปัญหา คืนได้เลยครับ คุณเอาใบเสร็จมาได้ไหมครับ
เอาใบเสร็จมา เอาใบเสร็จมา
คุณคะ ฉันไม่ได้กลับไปเยี่ยมแม่ฉันสองปีแล้วนะคะ เดือนหน้าก็เป็นวันเกิดของแม่ฉัน ฉันก็แค่อยากซื้อรองเท้าเป็นของขวัญวันเกิดให้แม่ฉันก็แค่นั้นเอง
ผมให้เงินเดือนคุณใช้เนี่ยเดือนละหมื่นหนึ่งคุณเอาไปจ่ายอะไรหมดฮะ คุณเอาไปให้แม่คุณใช่ไหม เอามานี่ เอาเงินคืนมา ผมจะบอกอะไรคุณให้นะคุณจะกตัญญูหรือคุณจะซื้อรองเท้าให้แม่คุณเนี่ยมันก็เรื่องของคุณ แต่คุณต้องใช้เงินตัวเองซื้อ
เออคุณครับ เอ่อ รองเท้าคู่นี้ คุณเอาไปก่อนก็ได้นะครับ มีเงินเมื่อไหร่แล้วค่อยมาจ่ายก็ได้
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับคุณลูกค้า
สวัสดีค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ นี่เวลาก็ผ่านไปครึ่งปีแล้ว ฉันเพิ่งเอาเงินค่ารองเท้ามาจ่ายให้คุณค่ะ
คุณคือ
จำฉันไม่ได้เหรอคะ
คุณนี่เอง โอ้นี่ เปลี่ยนไปตั้งเยอะเลยนะครับ
ค่ะ เอ่อ พอดีว่าบริษัทที่ฉันทำงานอยู่อะค่ะ เขากำลังจัดหารองเท้าให้พนักงาน คุณช่วยแนะนำฉันหน่อยได้ไหมคะ
เอ่อ เป็นรองเท้าผู้หญิงหรือรองเท้าผู้ชายครับ
ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยค่ะ
ได้สิครับ เชิญทางนี้เลยครับ
ค่ะ
คู่นี้เป็นสีดำน่าจะมีทุกไซส์นะครับนี้ ได้ฮะ ถ้าเป็นสีครีมนะครับสำหรับออฟฟิศก็สองสีเท่านั้นแหละครับก็คือสีครีมสีดำนี่ครับ โอเคนะครับโอเคเดี๋ยวพาไปดูรองเท้าผู้ชายต่อครับ ทีนี้ นี่เป็นคัชชูสีดำนะครับสำหรับผู้ชายรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ขายดีแล้วก็ใส่สบายที่สุดครับ จะมีสองสีนะครับสีดำกับสีสีครีมนะฮะจะเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดเลย ดูครับ
ระหว่างพูดคุยกัน ผมก็ได้รู้ว่า ตั้งแต่วันนั้นเขาก็ตัดสินใจกลับไปทำงาน ตอนนี้เขาก็เป็นผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อของบริษัทใหญ่แห่งหนึ่ง
เอ่อ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ฉันเอารองเท้าผู้หญิงร้อยคู่ แล้วก็ของผู้ชายอีกร้อยคู่ครบไซส์นะคะ
ได้เลยครับเดี๋ยวจัดการให้นะครับ
เจ้านายครับ แก๊ปมันขับรถยังไงก็ไม่รู้ครับมาชนท้ายรถเจ้านายครับ
งั้นเดี๋ยวช่วยจัดการรองเท้าให้หน่อยนะ นี่คุณขับรถยังไงเนี่ย
ผมขอโทษครับคือพอดีผมรีบไปส่งออเดอร์ให้ลูกค้าครับ
รถผมก็จอดอยู่เฉยๆชนได้ไงอ่ะ คุณนี่เอง
ใช่ครับผมเองครับ คือตอนนี้ผมตกงานก็มีแต่งานไรเดอร์นี่แหละครับที่ยังพอหาเงินเลี้ยงดูที่บ้านได้อะ ซี เราคืนดีกันเถอะนะ เราคืนดีกันนะ ซี
กลับมาเคลียร์กันก่อน
ที่รัก
รถคันนี้ ผมเพิ่งซื้อมาได้เดือนเดียวเอง
ผมขอร้องเถอะนะครับ คือเดือนนี้ ผมโดนลูกค้า complain ไปตั้งหลายรอบแล้วอะ รถผมก็เพิ่งขายไป แล้วก็ยังมีค่าบ้านที่ต้องผ่อนอีกอะ พี่อย่าเอาเรื่องผมเลยนะครับ คือรถพี่เพิ่งซื้อมาใหม่อะ ยังไงพี่ก็ต้องมีประกันชั้นหนึ่งอยู่แล้ว พี่ช่วยเคลมกับประกันได้ไหมครับ
คุณรู้ไหม ว่าชีวิตคุณเนี่ยทำไมมันยิ่งอยู่ยิ่งแย่ ผมจะบอกคุณนะ การเงินไม่รุ่งเนี่ยเพราะคุณไม่รู้จักรักเมีย แล้วการงานคุณไม่รุ่งเนี่ยก็เพราะคุณไม่รู้จักรักครอบครัว เหตุผลง่ายๆแค่นี้คุณไม่รู้เลยเหรอ ค่าซ่อมรถ คุณต้องจ่ายทุกบาททุกสตางค์ คนอย่างคุณเนี่ย ผมไม่มีวันเห็นใจหรอก คุณไปหาเงินมาจ่ายค่าซ่อมรถให้ผมเลยนะ